ชมรมฟุตบอลอาวุโสจังหวัดนครราชสีมาจัดประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดแข่งขันฟุตบอลลีกอาวุโสจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่ห้องประชุมมิ่งขวัญโรงแรมขวัญเรือนปาร์ค ชมรมฟุตบอลอาวุโสจังหวัดนครราชสีมา ประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกอาวุโสจังหวัดนครราชสีมา ชิงถ้วยรางวัลจากนายประเสริฐจันทรวงทอง รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมโดยมีพันโทธวัชชัยสิทธิศักดิ์ประธานชมรมฟุตบอลอาวุโสจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานการประชุม โดยกำหนดนะคะจะทำการแข่งขันกันระหว่างวันที่ สิบสอง กันยายน ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะใช้สนามแข่งขันที่สนามกีฬาค่ายสุรนารี แบ่งการแข่งขันเป็น สาม รุ่น ได้แก่รุ่นอายุ สามสิบเก้า สี่สิบสี่ สี่สิบเก้า ขึ้นไป ชิงถ้วยรางวัลนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมารุ่นกลุ่มอายุ สี่สิบเก้า ห้าสิบสี่ ห้าสิบเก้า ปีขึ้นไป และรุ่นกลุ่มอายุ ห้าสิบเก้า นะคะ ถึง หกสิบสี่ ขึ้นไป ชิงถ้วยรางวัลจากนายประเสริฐจันทรวงทอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม โดยมีทีมฟุตบอลอาวุโสจากทั่วทั้งจังหวัดนครราชสีมา ให้ความสนใจเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ ยี่สิบสี่ ทีมค่ะ
วัตถุประสงค์ของการจัดฟุตบอลลีกอาวุโสจังหวัดนครราชสีมานะน้อง ก็วัตถุประสงค์ของเราก็เพื่อเสริมสร้างความสามัคคีในนักฟุตบอลนะครับอาวุโสที่มีอายุ สี่สิบ ปีถึง หกสิบห้า ปีขึ้นนะครับ เพื่อให้มีมิตรภาพสุขภาพดีๆ แก่พวกเรานะครับ แล้วก็เสริมสร้างความเข้าใจในสถาบันต่างๆ ที่พวกเราจะได้พูดคุยกันปรึกษากัน สิ่งนี้คือวัตถุประสงค์หลักของพวกเราที่ต้องการทำงานครั้งนี้นะครับ เราจะมีการจัดแข่งขันประมาณ สาม รุ่นนะครับ มีรุ่น สี่สิบ ปีถึง สี่สิบเก้า ปี และรุ่น ห้าสิบ ปีถึงรุ่น ห้าสิบเก้า ปี และรุ่น หกสิบ ปีถึง หกสิบห้า ปีขึ้นนะ เป็น สาม รุ่น ทั้ง สาม รุ่นนี้รุ่น สี่สิบ ปีจะชิงถ้วยของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับ ท่านชัยวัฒน์ชื่นโกสมนะครับ ส่วนรุ่น ห้าสิบ ปี รุ่น หกสิบ ปีขึ้น จะชิงถ้วยของอ่าท่านประเสริฐจันทรรวงทองนะครับ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ประมาณตอนนี้ก็มี สามสิบ ทีมพอดีนะครับ ทีมที่ไม่ได้เข้ารวมแข่งขันนะครับ อยากได้เชิญนะครับ เชิญเข้ามาชมนะครับ การแข่งขันในครั้งนี้ โอกาสหน้าก็อยากจะได้ให้เข้ามาร่วมในการแข่งขันร่วมกัน เพื่อจะได้มีบุคลากรหลายๆท่านนะครับ ได้มาเป็นตัวแทนของจังหวัดด้วย เพราะเราจะทำการมีแมวมองคัดเพื่อส่งไประดับภาคและระดับประเทศต่อไปครับ
ทางนี้นะคะการจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกอาวุโสจังหวัดนครราชสีมาครั้งนี้ค่ะก็ที่ท่านบอกไปเมื่อกี้นะคะมีแมวมองของชมรมฟุตบอลอาวุโสจังหวัดนครราชสีมามาร่วมดูฟอร์มการเล่นของผู้เล่นในทุกรุ่นด้วยนะคะเพื่อคัดเลือกนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างเข้าตามาเป็นนักเตะตัวแทนทีมฟุตบอลอาวุโสจังหวัดนครราชสีมาเข้าร่วมการแข่งขันรายการต่างๆต่อไปค่ะ